ทางด้านของนายชูวิทย์นะครับได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวครับโดยระบุนะครับว่าให้จับตาวันที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีนายกรัฐมนตรีครับว่ามวลชนทั้งสองฝ่ายนั้นจะมีการเผชิญหน้ากัน ขณะที่พลเอกสายหยุดเกิดผลเปิดเผยนะครับว่าประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนั้นได้เรียกเข้าพบหารือแก้ปัญหาของบ้านเมืองโดยสนับสนุนแนวทางของคณะรัฐบุคคลขอพึ่งพระบารมีให้ประเทศนั้นพ้นต่อวิกฤตครับ พลเอกสายหยุดเกิดผลอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะประธานคณะรัฐบุคคลเปิดเผยนะครับว่า หลังจากที่คณะรัฐบุคคลแถลงการเรียกร้องให้รัฐบุรุษร่างพระบรมราชโองการเสนอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยแก้ไขวิกฤตของบ้านเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษได้โทรศัพท์มาเชิญตนไปพูดคุยถึงการแก้ไขปัญหาวิกฤตของบ้านเมืองที่มีผู้เสนอทางออกหลายทาง ซึ่งพลเอกเปรมเห็นด้วยกับแนวทางของคณะรัฐบุคคลที่ขอพึ่งพระบารมีให้ประเทศพ้นจากวิกฤต โดยพลเอกเปรมขอให้คณะรัฐบุคคลร่างพระบรมราชโองการขึ้นมาเพื่อนำขึ้นทูลเกล้า ส่วนคณะรัฐบุคคลมีความเกี่ยวข้องกับองค์กรเก็บขยะแผ่นดินหรือไม่นั้นพลเอกสายหยุดปฏิเสธ โดยกล่าวว่าคณะรัฐบุคคลก่อตั้งขึ้นมาโดยตนเองเป็นผู้ริเริ่มและยืนยันว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับองค์กรเก็บขยะแผ่นดินแต่อย่างใด ขณะที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ว่าวันพิพากษาหลังจากที่ม็อบนายสุเทพพยายามทำทุกวิถีทางแต่ท้ายสุดไม่สามารถล้มรัฐบาลได้ ตอนนี้จึงได้แต่หวังว่าศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.จะตัดสินให้ยิ่งลักษณ์กระเด็นจากเก้าอี้รักษาการนายกรัฐมนตรี ข้อความใน เฟซบุ๊ก ของนายชูวิทย์ยังระบุด้วยว่าปัจจุบันม็อบประชาธิปัตย์ดูจืดชืดไม่มีอะไรที่น่าสนใจ ต่อให้คุณสุเทพเดินเรียกแขกทั้งวันก็ไม่มีใครอยากไปร่วมชุมนุมทำได้แค่คงสถานภาพหากิจกรรมประจำวันเคลื่อนทัพไปหลายๆที่จนม็อบกลายเป็นส่วนหนึ่งของกรุงเทพมหานคร นายสุเทพกล่าวว่าตนเองนั้นเป็นร่างทรงของมวลประชาชนแต่ทุกครั้งที่ออกไปเรียกแขกมักไปในองค์กรที่มีบุคลากรสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นที่การบินไทยการไฟฟ้าหรือการประปาทุกอย่างจึงดูอบอุ่นชื่นมื่นไปหมด นายชูวิทย์ได้ถามนะครับว่าทำไมถึงไม่ไปเรียกแขกในพื้นที่อย่างมีนบุรีหนองจอกปากเกร็ดหรือแม้แต่บางบอน นั่นเป็นเพราะพื้นที่เหล่านั้นเป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย นายสุเทพอาจต้องเรียนรู้ จากสังคมชนชั้นล่างที่ไม่ใช่ชนชั้นกลางหรือชนชั้นสูงที่เป็นฐานเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ และไม่ควรเหมารวมเอาว่าตัวเองนั้นเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศ ในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน เราอาจได้เห็นมวลชนทั้งที่เห็นด้วยกับคำตัดสินและไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินออกมาเผชิญหน้ากัน เมื่อถึงวันนั้นกฎกติกาจะไม่มีความหมายอีกต่อไป